สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ นี่พบกันอีกแล้วนะครับกับน้อยนา ก็ เมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการถ่ายไปนะครับ ก็คือน้อยนาอีกแปลงหนึ่งที่ เก็บได้แล้วนะครับ ก็ เราก็ไปเก็บกันเมื่อวานนี้ได้มา วันซืนนะครับ ได้มา สองเข่ง นะครับ แต่มาดูในหน้าแปลงนี้ครับแปลงนี้ยังเก็บไม่ได้ นะครับ ก็จริงๆแล้วผมมี ถ้ารวมในของ รวมหมดเลยอ่ะมีอยู่ ห้าแปลงนะครับในหน้ามีห้าแปลงก็ อาจจะมีแปลงที่เก็บได้แล้วแปลงที่ยังเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่าตัดไม่พร้อมกันนะครับ แต่ที่ตัดไม่พร้อมกันเพราะคนงานมีห้าคนนะครับ <laughs> คนงานมีห้าคนก็ไล่ทีละแปลงนะครับ แปลงไหนตัดก่อนก็ออกก่อนนะครับแปลงไหนตัดทีหลังก็ ออกทีหลังนะครับ เนาะก็แปลงมันตัดทีหลังมันจะออกก่อนได้ไงเนาะ <laughs> เรื่องธรรมดานะครับ แต่ทีหลังก็ต้องออกทีหลังนะครับ ออกมาดูแปลงนี้นะครับแปลงนี้ลูกยัง ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับดูนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ นี่ ก็ อันนี้คาดว่าอีกครึ่งเดือนนะครับแปลงนี้ แปลงนี้ครึ่งเดือน นะครับดูแต่ละลูกยัง เล็กๆอยู่เลยนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่เลย ยังเล็กอยู่เลย นะครับ ใบเบยก็ยังนี่เอาใบออกสักก็ เห็นนะยังมีลูกเล็กๆอยู่เลยนะครับ ก็ยัง ถือว่ายังไม่แก่ แปลงนี้คาดว่าอีกประมาณครึ่งเดือนอีกครึ่งเดือนก็คือลูกเนี้ยจะแก่นะครับ ถ่ายว่านะครับลูกนี้จะแก่นะครับ อ่าอ่าลูกเนี่ยพวกเนี้ยจะแก่นะครับแล้วก็จะค่อยๆทยอยแก่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในหน้าเนี่ย ทวายเนี่ยเวลาแก่ของเขาเนี่ยประมาณ สามสี่ เวรนะครับก็คือ เวรหนึ่งมันสี่วันนะครับ สมมติ อ่าสมมตินะครับสมมติเก็บวันอาทิตย์นะครับเราก็จะเว้นจันทร์อังคารพุธ นะครับคือเว้นสามวันแล้วก็ไปเก็บวันที่สี่วันพฤหัส นะพอเก็บวันพฤหัสเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มนับใหม่ นะครับก็คือศุกร์เสาร์ อาทิตย์นะครับเราไปเก็บอีกทีวันจันทร์นะครับ ก็จะวนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ อ่าในหน้านี่จะไม่ได้เก็บทุกเสาร์อาทิตย์นะครับยกเว้นที่มันไม่ตรงเช่น อย่างเราไปเก็บวันจันทร์นะครับมันก็จะไป เว้นอังคารพุธ พฤหัสเก็บอีกทีวันศุกร์นะครับเราก็เก็บอีกทีวันอังคารเนี้ยมันก็จะไล่วนไปวนมาไปตรงเสาร์อาทิตย์พอดีนะครับ นอกจากว่า เราจะ บางทีมันมีหลงมีเหลิงอะไรเงี้ยก็ มาเที่ยวก็พอได้กินนะครับ มันหลงก็ยังพอได้กินอยู่ นะครับบางทีมันก็ลูกมันเยอะอะนะ มันก็เก็บไม่หมดนะครับ บางทีมันก็เนี่ยผมมองฝั่งเนี้ยแต่ฝั่งนู้นบางทีมันก็ลืมมองนะครับ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ มาลืมมองก็ อาจจะมีสุกมั่งอะไรมั่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็อย่างน้อยหน่าร้อยเข่งอย่างน้อยๆก็ต้องมีสุกถึงสามสี่เข่งนะครับ น้อยๆนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับใครจะเก็บหมดตลอดนะครับ แล้วน้อยหน่ามีเป็นพันๆต้นนะครับก็คือสิบไร่เนี่ยประมาณพันต้นนะครับใครไปเก็บหมดนะครับก็ ยังไงทุกเวรก็ต้องมีสุข สุขทำไง นะครับ ขายได้เราก็ขาย ขายไม่ได้เราก็แจกนะครับนะแจกเราก็ได้บุญก็แค่นั้น ก็คลิปนี้เรามาดู อีกแปลงหนึ่งก็ยังไม่แก่นะครับก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ